สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ฮักแพงลำเพลิน Official
ลำเพลินออฟฟิเชียล
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะคุณนักเรียน
ตรงเสียงเล็ก
ฮะ
ตรงเสียงเล็ก
มันคืออันนี้มันคือ
ถั่วฝักยาว
<laughs> มันคือ เส้นพวงนะคะที่หนูกับน้องแบบ กินทุกมื้อทุกมื้อเนาะเพจ๊ะอันนี้ก็เป็นห่อสุดท้ายแล้วชอบกินนะคะแบบว่า
ก็แม่มึง แพงหยิบอันใดในตู้เย็นนั่นถั่วฝักยาวเฮียตลอด
อันนี้คือหมูยอไม่ใช่ถั่วฝักยาวลูก
ก็มันติด
เห็นหน้าปกมาเขามาเห็นหน้าปก
โอ้
ซึบวันนี้คุณเพชรเจ้าก็จะเป็นแอดมินให้นะคะเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ว่างนะคะ คุณพร้อมหรือเปล่า จ้างคลิปละ20เด้
พร้อมเลย
คลิปละ20
เดี๋ยวว่าลอยนี่ไง
เดี๋ยวจ้างเอาได้ค่ะนี่แอดมินเขา มาเรามาเริ่มทำกันเลย
บ่จ้างบ่เฮ็ดให้
นี่นะคะตอนนี้หนูกัดได้ หมูยอแล้วแต่ว่ายังไม่ล้างหนูต้องไปล้างก่อนเลยก็เอาไปลวก เดี๋ยว เตรียมการค่ะ Help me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 . แล้วหนูก็มาเตรียมน้ำนะคะเพื่อเอามาต้ม ต้มอีหยังอ่ะจ้ะ เดี๋ยวเคลียร์กระทะก่อน
ไม่
ไม่มัน นี่นะคะ บอกให้เบิ้งการต้มเลย เพราะว่าหนูต้มบะสุก
เอามาคืนแทงกล่องสุกเลย
เมื่อคืนก็สุก เอามีดให้หน่อยค่ะนักเรียน
นี่
นั่นนะ Yes
ว้าวผมคิดเป็นข้างก็ดี
รอน้ำเดือดนะคะแล้วก็เอานี่ใส่ พ่อแม่เคยกินป่ะคะ หนูแบบหนูอยากให้กินอีหลีท่านขั้นผู้ใดมากินตำบักหุ่งแล้วแบบว่าตึกๆขี้คานลุกมาตามอย่างสิพ่อแม่ซื้ออันนี้เด้อ ใน TikTok วันนี้เราไม่มีงานนะคะแต่ว่า ก็จะไลฟ์สดปกติเนาะหนูก็สิไลฟ์สดคุยพ่อแม่ ส่วนพรุ่งนี้นะคะก็ มดคันไฟ EP 7มาแล้วค่ะ แล้วก็โชว์สุดพิเศษจากหนู
Wow.
จะเอาล่ำก่อนมาโซ่เพราะว่าหนูแกะแล้วของแม่ไหมพรมนะคะเดี๋ยวทำ อุ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว
เดี๋ยว
นี่อันนี้คือเส้นของมัน แกะแล้วก็ใส่ เฮ้ย
ยัง ประเทศไทย
จะไหมแล้ว โอ้ยหลอดบัวน้ำมือ แล้วก็เอาหมูยอเทลงไปนะ บ่ให้เบิ้งด้วยค่ะ
เบิ่งตะคนอยู่นะ
ใช่ นี่แหละเอื่อยกับน้องกับเป็นจังซี่ละค่ะแต่วันนี้มีอันนี้มาแจมนะคะผักกาดดองเค็ม มีใครชอบกินเหมือนหนูบ้าง
มันแข็งแล้ว จืด
มันแซ่บมัน
มันมีแต่ผัก
เอามันก็เป็นผักไงลูก
หมูย้อนเป็นไก่ไหม
หมูยอมันก็คือเนื้อหมู
เอามันว่าเป็นหนู
เนื้อหมูหรือเนื้อไก่หมูยอเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ค่ะ โอ้ยแม่กอด
เนื้อไก่
มันเป็นเนื้อหมูไม่ใช่หรอ
เนื้อหมูมันสีแดงเว้ย
พูดดีๆว่าดี
เอาสวยบอกนะ
เดี๋ยวจะมาแจก จะมาอันนี้แปะหนังสือแบบหนังสือหิ้วใจหนังสือแบบว่าให้กำลังใจคนที่กำลังแบบมีปัญหาหรือมีความเครียดมีอะไรอยู่นะคะ หนูสั่งมาอ่านแต่หนูไม่ได้เป็นอะไรนะแต่ว่าหนูอยากอ่าน แบบบ่ได้อ่านหนังสือโดนนะคะรู้สึกว่าเจ้าของ <laughs> ก็บ่คล่องปานใดแล้ว แต่ว่ามันช่วยให้กำลังใจเราขึ้นใน มีเขาเรียกอย่างนี้ มีกำลังใจในการเฮ็ดงานขึ้นเพราะว่าหนังสือมันแบบมีอะไรหลายๆอย่างตรงกับชีวิตจริงด้วยแล้วหนูแปะให้นะคะ พ่อแม่บัดท่า ผู้ใดเจอปัญหาอีหยังอยู่ โอ้เห็นเส้นไหมคะ เขาสามารถมันสั่งมาในห่อมันก็สิมีเส้นเล็ก อันแคบหมูน้ำมันน้ำยำมันแล้วก็ กระเทียมพริกนะคะเขาสามารถใส่หมูยอใส่เนื้อใส่หยังลงไปได้ เพราะว่า เพิ่มอรรถรสในการกิน อันนี้เพชรจ้าจะไม่ได้กินกับพี่เพราะว่าพี่จะใส่พริกนะคะ เอ๊ะว่ากิน
กินยำหมกนอก
รอบนี้หนูจะไม่น็อกน้ำเย็นปกติหนูน็อกน้ำเย็นเพราะว่า เส้นมันจะได้
กินน้ำมันที่เขาเกี่ยวกินกระจก
คนนี้หาจริง
แพง หัวว่ามันมีครีมกันแดดนั่นเลย
ที่ไหน
แบบ บ่แพงเลยฟรีๆเอาเบิ่ง
อยู่ไหน อย่าเก่งนะ อย่าช็อตฟิลนะ
เดี๋ยว ใส่เลย
อุ๊ยเป็นตาเสียบอะค่ะ
ใส่แล้วนะขาวจวด
พี่ใจกินป่ะเนี่ย
บอก
หากินน้ำเฮา
หน้าขาวจวดเลยเด้
หากินน้ำเฮาเด้อ
หน้าขาวจวดเลยเด้แพงอี ครีมกัน นะครับเพื่อน
อยู่บ้านพ่อพ่อแม่ผู้ใดฝนตกแน่ค่ะ อยู่บ้านหนูตกตกตกตั้งแต่เมื่อคืน
เดี๋ยว
ถึงมาเช้าวัง
พิมพ์คะแนนมาให้
10 โมง โอเคเสร็จแล้วนะคะ มาดูหน้าตามันนะ นี่นะคะ หน้าตามันก็สิเป็นจังซี่ เฮ้ย เบิ่ง อันนี้เนื้อหมูยอที่ หนูหั่นไป เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ ปึ๊บ อันดับแรกนะคะมันก็ต้องใส่นี่ นี่อันนี้คือน้ำยำของมัน ตำเส้นพวงน้ำปรุง อันนี้เป็นสูตรใส่ปลาร้านะคะ แต่ว่าขันพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดบ่กินปลาร้า ก็มันมีสูตรหลายสูตรนะคะ แต่ว่าหนูมัก
Wow.
มันนัวเนาะเพชรจ้ะ แล้วก็ใส่พริก อันนี้พริกที่เขาให้มานะคะ
ไม่ใส่
เริ่มสิเป็นนักรีวิวอาหารแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามใส่เยอะ เพราะว่ามันเผ็ดบักคัก แต่ไม่เป็นไร <laughs> ใครที่กินเผ็ดได้คนนั้น ชนะ
เอาไปเลย
ไม่กลัว
ถ้าวันหนึ่งแพงถือ อีเลีย
ถืออีหยัง
ถือมีดอะ
บ่ถือ
แพงสิให้บ่
ให้
เอาให้เพื่อนแบบในเราสิให้
เอามันเจ็บไงลูก
ไม่จ่ายเลย
ติดเอิญเพชรจ้าว่าลูก โอ้ย บักลาเป็นลูกเอ้ยบ่
บ่
เป็นหยังอ่ะ
เก๋
นี่กระเทียมห่อบ่ได้อันนี้นะคะบ่ได้เจียว แล้วก็อันนี้เขาให้มา อย่างนี้เพชรจ้า
แต่ก็
มันคืออะไร แคบหมู
แคบไก่ไก่แคบ
หนูค้างไว้ได้บ่ดูนะคะ เพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันว่าเส้นเล็กมันมักกินน้ำมันอืดน้ำ อุ๊ยมีใครหิวกับหนูไหมเนี่ย พ่อพ่อแม่พักเที่ยงไปเนาะ คลิปนี้ก็จะตัดเยอะอยู่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วอ้ายเบิ่งไงพ่อแม่ แต่หนูไปอยากซิมให้เบิ่ง
มีคนอยากกินน้ำเขาอยู่
ใคร
นก ไม่มาจ้องเขา
เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะคะ เฮ้ย จะเป็น CEO ในการรีวิวอาหารแล้ว
ประเทศไทย
เพชรจ้า
ประเทศไทย เป็นภาษา
นานอยู่แล้ว โอ้ อาการห่อนบักคักค่ะ
ไทยทั้งไทยทุกคน ไปใส่ช่วงนี้ยังตาที่ไทย
3,
วันนี้
2,
มาเที่ยว
1.
อร่อย
เพชรจะผมกล้ากิน
น้องหญิงก็หมูยอค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวอาหารตอนตื่นของหนู หนูก็ตื่นค่ะ อาบน้ำสระผมแล้วนะคะซักผ้าแล้ว ก็เลยมาทำอันนี้กินเพราะว่าหิวข้าว แต่ตอนนี้ร้อนไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันเย็นนี้นะคะ ในไลฟ์สดฮักแพงลำเพลิน Official ฮักแพงลำเพลิน Official นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย